วันนี้เราจะมาสาธิต ทำ <laughs> ดอกไม้เหรียญโปรยทานกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมริบบิ้นนะคะ ถ้าทำใหม่ๆ ทำ ทำแรกๆเนาะ เอา เอา เอาสี สีละสองเส้นดีกว่า มันจะได้จำง่ายๆ ยาวความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนถึง หกสิบ เซนนะคะ อ่าฮะ แล้วเราก็มาตะ มา มาพับ พับครึ่งนะคะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ ไม่เป็นไร พับครึ่ง จะได้แบบนี้เนาะ แบบนี้ เราสลับสีนะคะ จะได้ง่าย ทำง่ายๆค่ะ วิธีเริ่มต้นนะคะ นี่ เราก็เอาเส้นนี้ทับเส้นนี้ดู เรา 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 เราไม่ได้สอนเนาะ เพราะว่ามัน มัน เราจะทำเร็ว เราอธิบายไม่ถูกอะ ทำให้ดูเฉยๆว่า โอ้ กว่ามันจะได้เหรียญมานะ กว่ามันจะได้เป็นดอกออกมา ให้คนเอาไปโปรยให้เด็กๆเก็บ นี่ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ อืม แล้วคราวนี้เราก็พับทะแยงนะคะ ทะแยงแบบนี้ พับไปเรื่อยๆ สี่ด้านเลย พับไปเรื่อยๆ สี่ด้านเลยนะคะ นี่ แล้วเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดเข้าตรงนี้ สอดไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาจับทีละเส้น จับเส้นแรกมา เอาเส้นที่สองทับเส้นแรก เส้นที่สามทับเส้นที่สอง จับไว้แน่นๆนะคะ สี่เส้น เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม แล้วคราวนี้ที่เหลือก็จะเอาเส้นแรกที่เราพับเป็นเส้นแรกนี้นะคะ เอามาทับ อย่างนี้ ตัวนี้ก็ปล่อยลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาเส้นต่อไปขึ้นมาเรื่อยๆ เส้นต่อไปขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เอาเส้นข้างล่างลง เอาเส้นที่ยังไม่ได้จับขึ้นมาอย่างนี้ เอาปล่อยเส้นนี้ที่เหลือสามเส้นสุดท้ายก็จะเอามาสอดตรงนี้ นี่ก็สอดตั้งแต่อันแรกเลย ไปอันที่สอง อันสุดท้ายก็สอดตั้งแต่อันแรกไปอันที่สาม จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะมาทำ ค่อยๆจับ แล้วมันก็จะอยู่เป็นรูปเป็นทรงอย่างนี้ ดึงแต่งนิดนึง ดึงแต่งนิดนึง อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเหรียญดอกไม้ตัวนี้ เราเอาเหรียญใส่สุดท้ายได้นะคะ อันนี้เราก็พลิกมาข้างนี้ นับไปสามเส้นค่ะ จับเส้นที่หนึ่ง แล้วนับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทับพาดไปเลยค่ะ อยู่ระหว่าง ระหว่างช่อง ทับไป ทับถอยหลังไปเรื่อยๆ จะเป็นอย่างนี้ แล้วเส้นสุดท้าย ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเหลือสามเส้นข้างบนนะคะ สามเส้นข้างบนก็เอาเส้นนี้มา มาสอดใส่ตัวนี้ ดึง อันนี้ก็สอดตั้งแต่อันแรกเข้าอันที่สอง คราวนี้อันสุดท้าย ก็รูแรกเข้ารูที่สาม จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วแต่งนิดนึงค่ะ แต่งให้มันเป็นกลมๆ เป็นดอกๆ เห็นไหม อันนี้เราจะได้โต๊ะก้นมาแล้ว ได้ก้นดอกละ ได้ฐานดอกละ เป็นอย่างนี้ พลิกมาอีกข้างหนึ่งค่ะ คราวนี้เราก็สอดเก็บ สอด สอดเก็บ แล้วคราวนี้เราจะได้ ได้ฐานที่สวยงาม ก็ตรงนี้นะคะ สอดตัวนี้ สอดไป เดี๋ยวจะทำ ทำเร็วนะคะ แต่ว่า สอน สอน สอนให้สอนนะ สอนไม่ถูกหรอก แต่จะทำวิธีให้ดูว่า ก่อนมันจะมาเป็นดอกที่เราใส่เหรียญเป็นยังไง เก็บเห็นไหมคะ เป็นลูกแล้ว เป็นลูก อันนี้คือฐานมัน แต่งนิดนึง ดึงนิดนึง ดึงซ้ายดึงขวา ตัวไหนที่มันพองๆ พลิกมาคราวนี้เราจะทำกลีบ กลีบดอกนะคะ หงายขึ้น แล้วก็บิดหน่อยนึง แล้วก็มาใส่รูนี้นะคะ ใส่รูของ ของมันเองนะคะ นี่ อ่า ดึงให้หลวมๆ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เอาเกี่ยวกับเส้นแรก แล้วก็ใส่รูของมันเอง รูใครรูมันค่ะ แต่เกี่ยวนี่ต้องเกี่ยวสอด สอดทั้งหมดเลย กลีบทั้ง ทั้งหมดของกลีบ เราจัดตรงนี้นิดนึง เวลาเราดึงดอกมัน เราจะได้ดึงง่ายๆ วันนี้เรามาสาธิตทำดอกไม้เหรียญโปรยทานนะคะ เรามีงานบุญงานบวชงานอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมกัน มีหลายแบบ ดอกกุหลาบก็สวย ดอก ดอกตูมก็สวยนะคะ ดอกตูม ไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำดอกตูมให้ดูเนาะ วันนี้เราทำดอกบานก่อน ดอกตูมก็สวย นี่ จะเป็นอย่างนี้ ริบบิ้น ถ้าเราตัดพอดี มันก็จะเหลือนิดเดียวนะคะ มันก็จะทำให้เราประหยัดริบบิ้น ถ้าเราเผื่อไว้เยอะ มันเหลือริบบิ้นเยอะเราก็เสียดายเนาะ เพราะนี่มันจะเสร็จแล้ว มันจะได้แบบนี้นะ อันนี้เรามาไล่ดึงดอก ดึงทีละช่อ ทีละช่อ ดึงถอยหลังไปค่ะ แต่งดอกนะคะ อืม นี่ใกล้เป็นดอกแล้ว เย้ อืม แล้วก็แต่งนิดนึง ค่อยๆดึง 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 ค่อยๆดึง กลีบมันจะได้สวยๆ กลีบมันจะได้เท่าๆกัน อืม สีแดงไว้หน่อยนึง นี่ นี่มันก็จะได้ดอกไม้แล้ว นี่นะคะ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้ นะคะ อันนี้เราได้ดอกแล้วนะ นี่เราหงายมา เราเก็บ เก็บงานนิดนึงค่ะ เก็บงานนิดนึง ก็สอดปกติค่ะ สอดเก็บ ให้มันแน่น มันจะได้ไม่ ไม่หลุดเนาะ แต่ถ้า ถ้าเราสอดแบบนี้มัน มันไม่หลุดแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกลีบอีกนะ เขาเรียกอะไรนะ กลีบหรือใบ ใบ ใบ ใบสีเขียวนะ เสร็จแล้ว ดอกเสร็จแล้ว มันก็จะเหลือริบบิ้นน้อย เราก็จะประหยัดริบบิ้นได้นะคะ ถ้าเหลือเยอะๆมันก็ จับยากด้วย นี่ คราวนี้เราก็มาตัดนะคะ กรรไกร โอเค ตัดนะคะ ก็จะตัด ตัดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตัดที่มันแหลมออกมาเนาะ วันนี้เราสาธิตเราเอา ดอกไอ้นี่มา มันจะได้อย่างนี้นะคะ คราวนี้เราก็ใส่เหรียญนะคะ วิธีใส่เหรียญใส่ทีหลังได้เนาะ นี่ แหมลงแล้ว คราวนี้เรามาทำ ใบ ใบก็ใช้สีเขียวนะคะ ยาวประมาณนี้นิดนึง สอดตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ ดึงให้สุดเลย นี่ วิธีพับ ก็พับมาอย่างนี้ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยม นี่นะคะ แล้วก็สอด สอดเก็บอีก อืม พับมา พับเป็นสามเหลี่ยม เราใส่เหรียญไปแล้วนะ แต่ดอกนี้จริงๆอ่ะนิยมใส่เหรียญห้าหรือเหรียญสิบนะคะ กำลังดี เพราะดอกมันสวยและใช้ริบบิ้นเยอะมาก นี่จะเสร็จแล้วค่ะ แหลมมาแล้วก็ดึง บางคน ถ้ามันแหลมไม่มาก ดึงตรงปลายมันก็จะหักนะคะ ถ้าหักแล้วแบบมันก็จะแหย่แหย่ สอดยาก สอดยากนิดนึง แล้วก็ค่อยๆตัดเอา หมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะคะ จะเสร็จแล้ว จะได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว วันนี้เราทำดอกบานนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาทำดอกตูมกันเนาะ เหมือนดอกกุหลาบกำลังกำลังบานอะไรอย่างเงี้ย นี่เสร็จแล้วนะคะ อันสุดท้ายก็แหย่ไป ถ้ามันไม่แหลมเราก็ตัดนิดนึง ให้มันแหลมแหลม โผล่ยัง มันยังไม่โผล่ ตัดให้มันแหลมนิดนึง มันจะโผล่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้นี่ไงโผล่แล้ว นี่แล้วเราก็มาตัด เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกไม้โปรยทานเหรียญสวยไหมคะ อ่าอันนี้เราพับมันไอ้นี่เกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำ นี่เวลาทำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก่อนที่มันจะมาเป็นดอกนี้ เราทำตัวนี้เสร็จ วิธีทำง่ายๆก็คือนี่ เราทำแบบนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ถึงจะมาขึ้นรูปตรงนี้นะคะ แล้วค่อยตัด ตัดแล้วคราวนี้เราก็มาแต่ง แต่งกลีบ เสร็จแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราจะมาสอนวิธีทำดอกตูมเนาะ ดอกตูมก็จะสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะให้ดูตัวอย่างอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> อืม